สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับผมแล้วเราอยู่กันในโหมดวิ่งหนีหัวคนนะครับผมผมก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับโหมดแกนนี่เลยผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นโหมดไหนดีนะครับแล้วอยู่ดีเลื่อนๆมาเนี่ยก็เจอโหมดนี้นะครับผมเอ่อโหมดนี้ก็รูปรูปหน้าปกมันน่ากลัวนะเดี๋ยวผมแปะให้ดูแล้วกันครับผมนี่นี่มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะผมรู้แค่ว่าเออมันเท่อุ้ยมีมาดาร่าด้วยโอ้ยเจ๋ง อันนี้มีไฟแช็ก saber what the heck มันต้องมันควรจะเป็น lightsaber ไม่ใช่เออเออแต่กล้วยอุ้ยหน้ากากอุ้ยน่ากลัวคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ามันน่ากลัวไหม ผมว่าเราไปกันเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอินเทอร์เน็ตพาร์คจะพาทุกคนไปลุยกันในโหมดนี้นะครับผมเราไม่รู้นะว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่า comment ต์ได้เลยนะครับผมไป ฮึจุ๊บ ปีนก่อนปีนก่อนอ่ะเราดูลาดราวก่อนนะเพื่อนเราไปตรงนู้นแล้ว เฮ้ยมันแอบได้เหรอปุ๊บเราลงเลยเฮ้ยตรงนู้นมันน่าจะมีคนไปแล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้เอ้ยอุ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 ้ยน่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอืมเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาแต่กูติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้ยกูกูอุ้ยเราขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมมันวิ่งมันถี่มากเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้นั่นมันดูเก่าเกมวะเฮ้ยเอาอย่าพามาหากูดิผมพูดอยู่ว่าดูเก่าเกม เอาเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเราเราไปเลยดีกว่าปะเฮ้ยตรงนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวเราลองดูนี้ก่อนดูนี้ก่อนว่าไปได้ไหมอุ้ยเพื่อนเพื่อนตรงนี้ไม่ได้เพื่อนเพื่อนไม่ได้ไม่ได้อุ้ยตายแล้วตรงนี้ทางตันตรงนี้ทางตันอุ้ยโอ้โหจุกจุกจุกหลบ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 อุ้ยสองหัวไล่สองหัวไล่สองหัวไล่ข้างหน้าต้องมีอีกเนี่ยเลยข้างหน้าต้องมีอีกเนี่ยเลยตรงนั้นทางตันตรงนั้นทางตันตรงนั้นทางตันมึงอย่าจ้องกูดิกูกลัวจริงๆอะเนี่ยอุ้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 ยคุณผู้ชมผมมองไม่เห็นทางแล้วผมมองไม่เห็นทางแล้วอุ้ยหลบหลบได้หลบได้หลบได้หมดหลบได้หมดหลบได้หมดทางขึ้นทางนั้นทางขึ้นทางนั้นทางขึ้นทางนั้นเออต้องโอ้ โหกี่หัวเนี่ยสี่หัวโอ้เยอะเยอะเยอะ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยขวางอย่างนี้เนี่ยฮัลโหล เฮ้ยจะไปยังไงอะ ทางทางนั้นเหรออ๋ออยู่ตรงนั้นตรงนี้เหมือนจุดจุดไอ้นี่ปะ ผมตกไอ้นี่คือจุดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงมั่วๆเดี๋ยวมันวิ่งมากันอีก เราต้องตรงมาทางนี้ใช่ไหม ชุดจะมาขึ้นได้แล้วโอ้ยโอ้ย checkpoint นี่คือ checkpoint ใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็น checkpoint นะ กูจะวิ่งคุณผู้ชมครับ มันต้องวิ่งซิกแซกนะเนี่ย เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูความสามารถของผมนะผมแบบว่าผมซิกแซกเก่งมากเลยพร้อมนะคุณผู้ชมพร้อมนะเอาใจช่วยกันนะครับผมสามสองหนึ่งไป คุณผู้ชมอันนี้หลบซ้ายอันนี้หลบขวาอันนี้หลบซ้ายอุ้ยเกิน เนี่ยทีเดียวผ่านเลย โดดอุ้ยเกินเกินโอ้ความสามารถเราแม่งเกินมนุษย์ไปแล้วอ่ะโอ้โห จุ๊บอ่าได้สิบเหรียญแล้วไปไปด่านสองเลย ไป ลุ้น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 ตรงนี้มีประตูนี้มีประตู ตรงนี้มีประตูเปิดปิดได้ไปครับเฮ้ยด่านมันแคบมากเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเพราะว่าด่านมันแคบมาก เฮ้ย checkpoint แล้วไปต่อ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้วิ่งแคบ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 โอ้โหพอเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย อุ้ยโอ้ยตรงนี้มี checkpoint ให้ตลอดเลยถือว่าดีนะเนี่ย ผมมาดูกันตรงนี้ไปได้ไหม เออจะบัดอุ้ยอุ้ยมี checkpoint อีกแล้ว เจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า เอ้า งงเอาใหม่เอาใหม่เออจับอืมผ่านแล้วผ่านแล้วอันนี้เหมือนเดิมปะ อันนี้เหมือนเดิมปะไปอะ รู้จับโอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมโหมดนี้แม่งสนุกว่ะลุ้นว่ะ ลุ้นว่ะ ลุ้นว่ะ เฮ้ยไอ้นี่อยู่ตรงนี้เหรอ ไหนติดอ่ะโอ้ ต้องมาเริ่มตรงไหนเนี่ย ต้องมาเริ่มตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ อุ้ย เอออันนี้ยากอยู่นะอ่ะเมื่อกี้ผมว่ามันโคตรยากเลยอ่ะ มันอาจจะไม่ยากหรอกแต่เราไม่รู้ทางอ่ะเราไม่รู้ทางเมื่อกี้เดี๋ยวนะคือเราไปแล้วใช่ไหมถ้าเราไปปุ๊บมันก็จะ ตรงเนี้ยคือเราต้องตรงไปตรงนั้นใช่ไหมอันนี้โอ้นี่มันเป็นทางหลอกนี่หว่าอันนี้มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยตรงนั้นเป็นทางหลอกคุณผู้ชมไปเราไปกันต่อ เฮ้ยเราผ่านมาได้แล้วโอ้ย checkpoint แล้วเจ๋ง ฟึบไม่มีใครไปต่อครับไปต่อครับ ทำไมมันเหมือนทางหลอกเลยวะตรงนี้ มันเหมือนทางหลอกเลยวะ ก็สยองอยู่นะเวลาเดินไปตรงไหนแล้วเจอหน้ามันเนี่ยประตู เจ๋งว้าวได้อีกสิบเหรียญไปครับไปต่อ ลงวิ่ง ตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิ ตามไม่ทันหรอกกินไม่ได้หรอกคนละระดับกันไอ้น้องเรามันคนละระดับกันเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ประตู ทำไมกูขึ้นตรงนั้นไม่ได้ เฮ้ยเอาไป เพื่อไม่เป็นการรีรอครับไปไปเพื่อนไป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  วิ่งวิ่งไปด้วยกันวิ่ง Maze Runner Maze Runner มึงอย่าโอ้ยเล็งมันเล็งมันอย่าเล็งกูอย่าหันมาเล็งกูแล้วมาเล็งกู จุ๊บมีรอดแล้วอ้าวไอ้นั่นโง่แล้วไอ้นั่นโง่แล้วไอ้นั่นโง่แล้วตายก่อนแล้วโอ้โหเราจะไปยังไงเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ย คุณผู้ชมมันจะผ่านได้ยังไงอ่ะตรงนี้ เฮ้ยหรือว่าทางนี้มันไม่ work วะแล้วผมลองไป แต่ผมว่าตรงนี้แหละถ้าเราผ่านตรงนี้ได้เราก็ขึ้นได้แล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ไป เฮ้ยจึ๊บหลบได้ไออันนี้อันนี้ง่ายๆอันนี้ง่ายๆอันนี้ง่ายๆด่านหินเราอยู่ตรงนี้เนี่ยไอหินเราอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะคือ ถ้าเราหลอกล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อหรือว่า หรือว่า หรือว่า <laughs> หรือว่ากูตายเฮ้ย มันอ่ะถ้าตรงนั้นไม่ได้แล้วเรางั้นเราไปอีกฝั่งหนึ่งปะ มา อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจตกใจอุ้ยอันนี้อีกแล้วเหรอนี่นี่มันเล่นอย่างนี้นี่ไงผมว่าแล้วมันเล่นอย่างนี้จริงด้วยผมว่าแล้วโอ้ยอันนั้นมีหัวผู้หญิงด้วยคุณผู้ชมดู น่ากลัวเนาะ คนสร้างเกมคิดอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสามหัวสามหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิโดล่ากิโดล่ากิโดล่า เดี๋ยววิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมมันตามไม่ทันมันตามไม่ทัน เราขึ้นตรงนี้สีแดงสีแดงคือ checkpoint ครับ นี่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 ไปต่อครับ ปึ๊บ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 เอาดิเอาดิตามทันปะล่ะหลบได้หมดอ่ะหลบได้หมดอ่ะ
Hello, motherfucker.
เฮียอะไรเนี่ยโอ้ อุ้ยอุ้ยนักกล้ามนักกล้ามอุ้ย อุ้ยขึ้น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 โหคุณผู้ชม ตัวอะไรวะขนลุกเลยอะ เราไปตรงไหนได้อีกปะวะตรงนั้นเหรอตรงนั้นมีทางไปไหมไม่น่ามีปะ เอ้ยหรือว่ามี อาจจะต้องลองนะครับ ชุบอ๋ออยู่ตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็นไปไปต่อ ฮึจุ๊บมึงวิ่งผ่านมาแล้ววิ่งผ่านมาแล้วโดด checkpoint ทำอะไรไม่ได้หรอกน้องมันคนละระดับกันฝีมือนะว้า อุ้ยอืมเอ้ยหลบหลบ อีโอ้โหมึงหยุดตามกูสักทีได้ไหมวะ อ่าอุ้ยกำแพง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  checkpoint อีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมครับมันมันปิดข้างบนไม่ให้เรากะดูเลยอะเราอาจจะต้อง วิ่งอ้อมอย่างนี้ไปหนึ่งใช่ไหม วูจุ๊บวูจุ๊บ ผมว่าผมว่าผมเป็น professional เกมนี้แล้วอ่ะโอ้โห ผ่านหมดเลยธรรมดาธรรมดา เอ้ยเหรียญเจ๋งนี่ได้เหรียญแล้วสนุกว่ะสนุกว่ะ ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวขนาดไหนอะแต่ผมจะเล่นไปจนกว่ารู้สึกว่าโอเคเราไปต่อไม่ไหวแล้วกันเอางี้ดีกว่าถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะเล่นจนได้มาดาระนะถ้าได้มา น่ากลัวเหมือนพวกอนิเมะหัวขาดเลยอ่ะ เอ้ยมีตัวล่อเว้ยมีเหยื่อล่อเว้ยมีเหยื่อล่อเว้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งไปต่อครับผม โอ้โห กูฝันร้ายแน่คืนนี้ ไป ผู้จุ๊บจุกหลบโอ้ยเมื่อกี้ผมผมจะไปซ้ายแต่ผมจุกหลบมาขวาอืมอืมอืมปากกลัวปากกลัวปากกลัว ปากกลัวครับ ฮึจุ๊บฮึจุ๊บอืมโหหัวแม่งโคตรใหญ่เลย ไปต่อครับปีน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  checkpoint มีสามประตูให้ไปอะไปประตูนี้แล้วกัน ผีมันอยู่นี่ปะ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห ลึกลับ ลึกลับมาก เฮ้ยเพื่อนหวัดดี ทำไมนายกลับมา checkpoint ตรงนี้เหรอ ทำไมนายกลับมาเพื่อน เฮ้ย เอ้า โอ้ลงมาตายเลย โอ้โห นี่มันทางดักควาย